ท่านผู้ชมครับการที่พวกเราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศที่สหรัฐอเมริกา ในวันนี้เนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องของการบริหารทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเราไม่หนีเรื่องธีมเกี่ยวพันกับเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์ครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการจัดการด้านของทุนมนุษย์ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงในยุคโลกาภิวัตน์ของรัฐบาลไทย หรือแม้แต่เรื่องของการบริหารจัดการในเมืองไทยเรานะครับอุตสาหกรรมต่างๆหลากหลายครับในเมืองไทยตอนนี้เองกำลังปรับตัว เพื่อรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี 2558 วันที่ 31 ธันวาจะถึงนี้เนี่ยนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับว่าประเทศไทยของเราจำเป็นอย่างยิ่งครับ จะต้องมีการเตรียมความพร้อม เหตุผลในการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับมันสามารถจะบอกถึงเรื่องของกระบวนการในการจัดการในเชิงการบริหาร หลายองค์การนะครับมุ่งเน้นเรื่องของผลกำไร หลายองค์การต้องการจะเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงาน หลายองค์การต้องการจะมุ่งเน้นเรื่องคุณภาพของสินค้า หรือแม้แต่วิธีการต่างๆหลากหลายครับ ในวิธีการเหล่านี้นะครับสังคมไทยเราโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ของการจัดการในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องให้ผลผลิตมีมากที่สุด แล้วยังไม่พอนะครับเมื่อผลผลิตมีมากที่สุดแล้วศักยภาพของคนในการทำงานมีความสำคัญมาก ในหลายองค์การครับที่เรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องขององค์การแห่งความสุขหรือ Happy Workplace เนี่ยนะครับจะพยายามให้คนในองค์การนั้นมีความสุข การที่คนในองค์การมีความสุขเนี่ยจะส่งผลกระทบให้เกิด พฤติกรรมเชิงบวกให้กับคนเหล่านั้นนะครับส่งผลให้เขามีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Happy Body คือเรื่องร่างกายที่มีความแข็งแรงพูนสุขนะครับจะเห็นนะครับว่าชาวอเมริกันวันนี้เนี่ยนะครับเขามีความสุขมากเลยกับการที่เขาได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวสถานตากอากาศที่นี่ที่ถือว่ามีความสำคัญมากของ สหรัฐอเมริกานะครับแล้วที่นี่เองครับจะเห็นนะครับว่า Happy Body ของพวกเขาแต่ละคนนั้นมีความแข็งแรงพูนสุขอยู่เต็มเปี่ยมนะครับ ยังไม่พอนะครับ เรามาดูบรรยากาศที่นี่ถือเป็นเรื่องของการ relax เราจะเห็นนะฮะทิวทัศน์ความสวยงามมีป่าสนนะครับ มีน้ำตกไหลลงมาเนี่ยนะครับแล้วถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีค่าสูงยิ่งนะครับทำให้เราได้รู้นะครับว่าการที่เรามีความ relax หรือ happy society หรือเรื่องสังคมหรือเรื่อง family หรือแม้แต่เรื่องของ happy money เนี่ยนะครับจะทำให้พวกเราได้มีโอกาสที่จะเชื่อมต่อทำให้งานเราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น วันนี้บรรยากาศต่างๆเนี่ยนะครับบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับที่เรามีโอกาสมาที่ แคลิฟอร์เนียที่นี่นะครับแล้วถือว่าเป็นวนอุทยานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วเราน่าจะเอาไป วิธีการนี้ไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดในประเทศไทยของเรา เอาละครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ครับวิถีแห่งความเป็นไทย การยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ขอบคุณขอโทษ ยังจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการรัก แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี วันนี้ครับสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอยากจะเผยแพร่ความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆครับแล้วเราจะไปดูนะครับว่าบรรยากาศทั้งหมดในบริเวณนี้นะครับเขามีวิธีการจัดการรูปแบบไหนอย่างไรครับเห็นไหมฮะสวยงามจริงๆครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ